เอาไปมะให้ตังค์ได้นะ20 บาทนะ เราต้องซื้อให้ครบ20 บาทก็พอนะ
Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati tepuk tangan.
นี่ไม่ใช่ อันนี้20 บาทนาดานาดาซื้อแค่20 บาทเองนะ โอเคไหมมะไม่มีตังค์แล้วมะพาแค่20 บาทเองนาดาต้องซื้อภายใน20 บาทนี่นะ โอเคไหมลูก โอเคไหม เอาไปมะให้ตังค์ได้นะ20 บาทนะ นาดาต้องซื้อให้ครบ20 บาทก็พอนะตังค์มะหมดแล้วไปซื้อไป ไปซื้อจะเอาไหนอ่ะ เอาเลยเลย เอาได้ เอาได้ไปดู อันนั้นนาดามีแล้ว มีแล้วเอาได้หรอก นาดาจะเอาได้20 บาทนะเอาได้ไปเลือกมา เฮ้ยนาดาไปเลือกเอาได้เลย ไปเลือกมาเอาได้ เอาได้เอาได้เลย ฮะ ปืนเขาไม่เล่นเดี๋ยวโดนเจาะหัว ของผู้ชายนะเขาไม่เล่นหรอก เดี๋ยวโดนเข้าตาเสียปืนนะตายเสีย20 บาทนะลูกรถ20 บาทนะอันนั้นลูกมีแล้ว เอาได้เลย เอาได้ เอาได้เอาได้เลย ฮะ อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ของเด็ก อันนั้นไม่20 บาทไม่ครบเลย อันนี้อะไรนี่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้นาดาไม่เล่น อันนี้รถไม่รู้เอาอะไรหรอก เอาได้เอาได้ เอาเรื่อยๆไปซื้อขนมไหมซื้อขนมไหม ซื้อขนมไหมซื้อขนมดีกว่าไป ของเล่นเยอะเลยซื้อขนมดีกว่า ซื้อขนมได้กินโอเคอ่ะเลือกขนมอันนี้ อันนี้อ่ะ ขนมอันนี้ อันนี้มีแล้วอันนี้เอานี่ด้วยอ่ะ เอาสองอย่างอ่ะ เอาอันไหนอันไหน เอานี่อันนี้อันไหนเอาไหม ไม่เอา เอาไป เอาไอติมขนมเอาอีกไหมเอาอีกไหมขนม เอาขนมเอาอีกไหมขนม ไอติมนะไอติมนะ ไอติม ไอติมได้เลย เอาหน่อยลูก เอาชี้เลย
คืออะไรอ่ะ
ฮะ ขนมช็อกโกแลต อันนี้กี่บาท อันนี้ติดฟันไหมอ่ะเข้าฟันน่ะดาเอาหนึ่ง เอาเลย ขนมได้ขนมไหม เอาไหมไอติมนะ นาดาไหม เอาเลิกเอาแน่ เอานั่นน่ะช็อกโกแลตอ่ะ โอเค ช็อกโกแลต
เอาอันนี้แบบนี้
จะเอาแบบนี้โอเคโอเคชี้มาแบบนี้ ขนมเอาอะไรอีกไหม เอาปะเกะซะต่อ 7เอาตั้งหน้าดาเรืออีกนั่นเอาอะไรอีก
A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
7 บาท 5 บาท 12 บาท ตั้งหน้าดาเหลืออีก8 บาทเอาได้เลย ขนมอะไรอีกไหม ไม่เอาแล้ว เอาน้ำไหม เอาน้ำนะ โอ้ชนมา อ่ะ ตังนะ น้ำได้เลยเอาเลือกเลย น้ำนะมาจะเอาให้เอานะ เอานะ สามส้ม เอาไปได้เลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอ่ะ เสร็จยัง แจกตังค์ เขาก็ลง
7
7 บาท เหลืออีก3 บาทลูก <laughs> เอาเลยเหลืออีก3 บาท
บาท
เดี๋ยว เอาเหลืออีก3 บาท นะฮะเอาตังค์ โอ้ยเหลืออีก3 บาทตั้งนะดะเหลือได้อ่ะ ครบ20 บาทไหมอ่ะลูก
ได้20 บาทด้วย
นายครบ20 บาทไหม
ว้าวน้
น้ำกี่บาท
ำ ไม่เอา
อันนี้5 บาท นี่น้ำ10 บาท
ดูที่นี่มัน
15 บาท อันนี้5 บาท20 บาท
อันนี้
ไอติมด้วยนะดาเอาตังมาไอติม5 บาท7 บาท
นี่ผิด
ครบแล้วค่ะ20 บาทวันนี้
ท่องมันเหมือนตันเลย
ค่ะ
เดี๋ยวย่า
บ๊ายบายนะคะ
ฝากกดใจกดติดตามเพื่อเป็นเงินใจให้ติดตามคลิปของนาดาด้วยนะคะ กดหัวใจกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย